เห็นไหมครับ หนึ่งนะครับ VCC นะครับก็คือแหล่งจ่ายนะครับ2ก็คือไฟ output ชุดแรกนะครับก็คือไฟต่ำนะครับไฟ LDO นะครับที่ขา V เล็ก3หรือว่า V เล็ก5นะครับอันนี้เป็นไฟชุดแรกนะครับก็จะถูกจ่ายออกมานะครับจ่ายออกมานะครับก็มาเลี้ยง EC เลี้ยง BIOS นะครับแต่ทั้งนี้นะครับอันนี้คือระบบไฟนะครับบางบอร์ดอาจจะไม่ได้เป็นอย่างนี้ นะครับบางบอร์ดอาจจะไม่ได้เลี้ยงตัว BIOS นะครับ BIOS บางตัวก็คือใช้ไฟหลังจาก on นะครับเพราะฉะนั้นนะครับระบบภาคจ่ายไฟนะครับที่เห็นอยู่เนี่ยนะครับเป็นรูปแบบที่จะได้พบเจอนะครับพบเจออยู่บ่อยๆนะครับเพราะฉะนั้นนะครับระบบ standby นะครับระบบ standby ครับก็คือระบบภาคจ่ายไฟชุด3โวลต์แล้วก็ชุด5โวลต์นะครับจ่ายไฟเพื่อไปรอนะครับรอให้มีการเปิดเครื่องนะครับรอให้มีการเปิดเครื่องกดสวิตช์นะครับจากนั้นเนี่ยนะครับไฟชุดเนี้ยนะครับชุด3โวลต์ชุด5โวลต์มันก็จะถูกจ่ายไปนะครับอาจจะไป USB อาจจะไป HDD อาจจะเป็นODD นะครับอาจจะเป็นก็คือไปเลี้ยง USB นะครับเลี้ยง Hard Disk เลี้ยง CD-ROM อะไรพวกนี้นะครับไฟ3โวลต์ก็อาจจะไปเลี้ยง LAN เลี้ยงซาวเลี้ยงอะไรนะครับอันนี้ก็จะจ่ายออกไปนะครับเพราะฉะนั้นระบบภาคจ่ายไฟเนี่ยนะครับชุด standby นะครับก็คือชุดไฟ3โวลต์ชุด5โวลต์เนี่ยนะครับจะต้องออกมาก่อนนะครับออกมาก่อนแต่นะครับแต่ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับการจัดวงจรว่าไฟที่ออกมาเนี่ยนะครับเป็นไฟชุดนี้นะครับออกมาก่อนชุดเดียวหรือนะครับหรือเป็นไฟทั้ง2ชุดเนี่ยออกมานะครับอันนี้เราต้องไปเช็คดูอีกทีหนึ่งนะฮะสรุปนะครับสรุปสั้นๆก็คือ1คือ VCC นะครับก็คือไฟเลี้ยงนะครับอันดับแรกก็คือต้องมีไฟเลี้ยงไฟจ่ายเข้ามาก่อนนะครับ2นะฮะก็จะต้องมีนะครับมีสัญญาณไฟที่เป็นไฟ LDO นะครับ LDO นะครับอันนี้คือ1คือ2นะครับ3นะครับถ้าอันนี้เราดูจากวงจรชุดนี้นะฮะอธิบายจากวงจรชุดนี้นะครับแต่ว่าเดี๋ยวผมไปดูอธิบายให้ฟังอีกทีหนึ่งนะครับในวงจรต่อๆไปเพราะมันจะไม่ได้เหมือนแบบนี้นะครับ3อันนี้คือเป็นไฟเลี้ยงนะครับไฟเลี้ยงนะครับจ่ายเป็นไฟเลี้ยง EC นะครับเป็นไฟรอที่สวิตช์นะครับ3นะครับ4นะครับ4ก็ถ้ามันมีสัญญาณนะครับEC ก็จะสั่งนะครับสั่งเปิดไฟชุด2นะครับ EC สั่ง on นะครับ โดยคำสั่ง S5 on นะครับ แล้วก็ S3 on นะครับมามันก็ส่งผลทำให้ นะครับ ระบบ ไฟนะครับ ไฟที่จ่ายเข้ามาเนี่ยนะครับทำงานก็คือตัว เฟสทำงานนะครับ ระบบ switching ทำงานตัวนี้นะครับ เฟสนะครับ เฟสทำงานนะครับ พอมันทำงานเสร็จปุ๊บเนี่ยนะครับ ระบบไฟก็จะถูกจ่ายออกไปนะครับ จ่ายออกไปนะครับ ก็จะได้เป็นไฟ 3.3 โวลต์นะครับ ชุด 5 โวลต์ทำงาน นะครับ อันนี้คือชุด 3.3 นะครับ ชุด 5 โวลต์ นะฮะ จากนั้นนะครับ จากนั้นเนี่ยนะครับ7นะครับ เมื่อระบบภาคจ่ายไฟทำงานนี่ปกตินะครับ อันนี้ก็ปกตินะครับ การทำงานทุกอย่างโอเคนะครับ ปกตินะครับ มันจะมีสัญญาณอยู่ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า โอเคหรือ power good นะครับ หรือ power OK นะครับ เพื่อจ่ายเพื่อแจ้งเข้าไปยัง EC นะครับ แจ้งนะครับ ก็คือพูดง่ายๆว่า IC ตัวเนี้ย นะครับทำงานนะครับทำงานปกติ นะพอปกติปุ๊บมันก็เลยแจ้งนะครับ แจ้งกลับไปยัง EC เพื่อบอกว่าเฮ้ยระบบภาคจ่ายไฟ standby ของมันเนี่ยนะครับทำงานปกตินะครับ คราวนี้นะครับ บางวงจรนะครับ บางวงจรบางตัวเนี่ยนะครับ ระบบไฟจะต้องมีนะครับ จะต้องมีสัญญาณที่สั่งนะครับ เข้ามาสั่ง on ก่อนนะครับ เขาเรียกว่า สัญญาณ input enable นะครับ ก็คือสัญญาณไฟสั่ง on นะครับ ถ้าไม่สั่ง on นะครับ ไอ้3โวลต์ตัวนี้อาจจะไม่ออก หรือไอ้5โวลต์ตัวนี้อาจจะไม่ออก นะครับ อันนี้แล้วแต่ IC นะครับ แล้วแต่เบอร์ แล้วแต่การนำไปใช้งาน นะครับอย่างเช่นตัวนี้นะครับ ลองดูตัวนี้ อันนี้เป็นตารางนะครับ ตารางแสดงการทำงานของ IC เบอร์ TPS 51225 นะครับ อันนี้นะครับ enable นะครับ P good state นะครับ TPS 51225 C นะครับ การทำงานของมันก็เหมือนกันอย่างที่บอกเมื่อกี้นะครับ มันมี VE หรือมีไฟเลี้ยงนะครับ ตัวนี้ต้องเป็น always นะฮะ always on นะครับ หรือมันต้องติดตลอดนะครับ มันต้องมีไฟตลอดนะครับ V in นะครับ จากนั้นนะครับก็จะมี V เลข3นะครับ V เลข3จะเป็น output นะครับ เป็น output นะครับ output เป็นไฟ output จ่ายออกมานะครับ EN 1นะครับ EN 1ตัวนี้จะเป็น input นะครับ input นะครับ ตัวนี้ก็จะเป็น output นะครับ ก็คือมี in จ่ายออกไปนะครับ มี out ก็จ่ายออกไป นะครับ อันนี้คือระบบภาคจ่ายไฟก็จะทำงานลักษณะอย่างนี้นะครับ สุดท้ายพอมันจ่ายเสร็จปุ๊บนะครับ สัญญาณไฟสัญญาณตัวสุดท้ายนะครับ ที่บ่งบอกว่ามันทำงานปกติหรือไม่ก็คือสัญญาณ power good หรือ power OK นะครับ ทุกอย่าง good หมดนะครับ ก็คือดีหมดนะครับ อันนี้ก็คือ power good คราวนี้เดี๋ยวพาไปดูวงจรจริง ๆ กันบ้างนะครับ มาดูวงจรจริง ๆ กันบ้าง เดี๋ยวขอทบทวนนิดหนึ่งนะครับ ทบทวนเรื่องของระบบภาคจ่ายไฟเข้าก่อนนะฮะในเมนบอร์ดตัว Acer 4349 ตรงนี้นะครับ เพื่อให้มันติดประติดประต่อกับเรื่องของระบบไฟ standby นะฮะจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับนะฮะอันนี้คือ DC ใช่ไหมครับ DC Jack Adapter นะครับ จ่ายไฟเข้ามานะครับ ผ่านขดลวดเหนี่ยวนำนะครับ ผ่านไดโอดเข้ามาแล้วก็มาติดอยู่ที่ MOSFET ตัวนี้นะครับ MOSFET ตัวนี้จะมีการ control โดยอาศัยนะครับ อาศัยการแบ่งแรงดันของนะครับของ R ตัวที่ 1 กับ R ตัวที่ 2 ตรงนี้นะครับ เพื่อส่งสัญญาณ control ขา gate นะครับ เพื่อ control ขา gate ทำให้ MOSFET ทำงานนะครับ ไฟก็จะวิ่งผ่านมานะครับ ก็จะผ่าน R ตัวหนึ่งที่เรียกว่า R Sense Sensitivity นะครับ จากนั้นก็จะเข้าไปที่ V in นะครับ V in นะฮะ V in ตัวนี้แหละนะครับ ก็คือไฟ 19 โวลต์ที่จะทำหน้าที่คือจ่ายให้กับอุปกรณ์ต่างๆนะครับ จ่ายให้กับ CPU จ่ายให้กับแรมให้ชิปให้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ อันนี้คือไฟ V in ที่เราจะนำไปใช้งานนะครับ คราวนี้เราได้ V in ละนะครับ เราได้ V in แล้ว V in ก็คือ 19 ใช่ไหมครับในเนื้อหาบทก่อนเนี่ยนะครับ อันนี้ผมอธิบายเรื่องของชุดชาร์จไปแล้วนะครับ อันนี้ก็จะมาดูตรงนี้เลยนะครับ ก็คือระบบไฟในวงจรชุดนี้นะครับ ชุดนี้ก็เป็นชุดระบบภาคจ่ายไฟ standby นะครับ